สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย FC ที่น่ารักทั้งใหม่และเก่านะคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆที่พี่ใจยังไม่ได้ไปหานะ ก็ รอนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพราะว่าพี่ใจก็ได้ไล่จะไล่ค่อยไปเนาะบางทีเป็นอาทิตย์แล้วนะพี่ใจก็ยังไม่ได้ไปหาแต่ว่าพี่ใจจดไปอยู่นะคะที่พี่ใจจะไปหาเนาะ วันนี้เราก็จะมาสรุป ผลฮานอยของวันที่16กันนะคะเพื่อนๆจ๋าก่อนจะไปสรุปเนาะพี่ใจก็ ฝากคำเตือนไว้นิดนึงนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็เราก็ชมเพื่อความบันเทิงหรือไม่ก็ฝึกสมองไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาดูผลสรุปกันนะคะเพื่อนๆ พี่ใจให้เด่นที่ 963 เนาะมาดูผลสรุปเฉพาะกิจ พี่ใจก็ ให้3กับ4ออก5 3 4 1 6เนาะพิเศษ6 4ก็ออก0 2 1กับ8 9อันนี้คือเป็นเด่นเฉพาะแยกมาจาก3นอยนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราต้องไปดูตรงที่พี่ใจติ๊กให้ด้วยไอ้ที่เด่น3ตัวนั้นด้วยนะคะ ปกติ3กับ9นะคะออก0 9 3แล้วก็8 2เนาะ VIP 2กับ6ออก0 1 5กับ8 8ทีนี้เราก็มาดูนะคะเพื่อน3กับ4มาด้วยกันนะคะเฉพาะกิจวันนี้โชคดีมากๆเลยนะคะมาด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็16นะคะ16มันก็ไปอยู่ใน3นอยเหมือนเดิมนะพี่ใจบอกแล้วว่ามันสามารถที่จะเอามาใช้ด้วยกันได้นะเพื่อนๆนะ บางคนเขาก็จับได้นะเพื่อนๆเขาก็คอมเมนต์มาว่าเขาจับ ตัวเด่นเนี่ย ไม่รู้เขา ดูยังไงเขาเอามาจับได้นะคะเพื่อนๆ ก็ มันก็เข้าใน16เนาะ61เนาะกลับนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พิเศษนะคะ พิเศษก็6กับ4เฉพาะเด่นในรอบไม่มีนะคะเพื่อนๆตัวเด่นเจาะรอบไม่มีเนาะ แต่ว่าจะอยู่ใน3นอยแล้วพี่ใจ ก็มีเน้นให้นะพิเศษนะคะเพื่อน พี่ใจก็เน้นรอบพิเศษให้อยู่นะเด่น9นะคะ มันออก89เนาะออกตัวกลับแต่เป็นตัวติ๊กแต่ออกตัวกลับนะตัวเจาะแต่เป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆ ก็ คือใครที่ชอบจับตรงนี้ก็จับตรงนี้ได้นะคะเพื่อนหรือถ้าใครอยากจะเอามาแยกรอบก็แยกเอา คือใช้พิจารณาดูนะคะเพื่อนพี่ใจก็แยกให้ดูเนาะ คือบางคนก็บอกว่าแยกรอบให้หน่อยพี่ใจก็แยกมาอันนี้ก็แยกอยู่แล้วนะคะเพื่อนแต่ว่าตัวนี้ก็คืออีกสูตรหนึ่งที่ เหมือนอย่างเงี้ย3 4เนี่ย มันคิดมาอีกสูตรหนึ่งมันก็ได้มาตรงๆเนาะแต่ว่าอีกสูตรหนึ่งมันก็จะเด่นอยู่ ใน3นอยนะคะตัวเด่นค่ะเพื่อนแต่ว่าส่วนมากตัวเด่นก็จะมานะ บางทีก็มา3ตัวบางทีก็2ตัวนะคะเพื่อน เราไปดูรอบปกตินะคะเพื่อนจ๋ารอบปกติพี่ใจให้เด่นที่3กับ9แล้วก็ตัวแทน3ก็คือ8เนาะ มันออก93นะคะเพื่อนๆเราก็จะไปดูตัวเด่น9เด่น9พี่ใจก็ให้วางที่ รอบปกติกับพิเศษเนาะพิเศษก็ออกไปแล้วนะคะ8 9แต่ว่าส่วนนี้ปกติมันก็มา93ตัวเจาะเหมือนกันตรงๆเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ตรงๆนะคะเพื่อน นะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าตัว8กับ2พี่ใจไม่มีเด่นเนาะ พี่ใจมีเด่น3กับ9ส่วน VIP นะคะ2กับ6ไม่มีนะคะเพื่อน ก็ หลุดไปนะคะอันนี้หลุดไปนะคะ ก็เท่ากับว่า เข้าเฉพาะกิจเข้าพิเศษเข้าปกติที่เน้นนะคะเฉพาะหลุดเฉพาะ VIP อย่างเดียวนะคะเพื่อน หลุด VIP อย่างเดียวเนาะ โอเคค่ะ ก็ไปต่อวันที่17กันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า หวังว่า FC ก็จะได้โชคได้ลาภนะคะเพื่อนอาจจะ ใครที่โชคดีเนาะก็อาจจะได้นะคะ ส่วนวันที่17นะคะส่วนวันที่7สาวน้อยเจาะเด่นพิเศษปกติ VIP นะคะตัวเด่นพี่ใจก็มี1 3 7เนาะ ก็วิ่งรูดเหมือนกันพี่ใจวางให้1 0 1 9 3ก็3 0 3 9 7ก็7 0 7 9นะคะแล้วก็ตัวเจาะพี่ใจก็วางรอบให้เนาะ มี <coughs> ขอโทษขออภัยค่ะ เด่น1พี่ใจก็วางที่พิเศษกับ VIP นะคะเด่น3ก็ปกติกับ VIP เด่น7ก็ปกติพิเศษนะคะ แล้วก็เฉพาะกิจนี่ก็คือ วันนี้มันจะชนกับอันนี้ด้วยชนที่1กับ7นะคะเพื่อนๆก็ลองดูนะคะเพื่อนจ๋า มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะตัวเลขเป็นการคำนวณเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อน มันก็จะไม่ใช่ว่าจะแม่นทุกรอบทุกวันไปนะคะเพื่อนก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปเนาะเพราะว่าเป็นตัวเลขคิดคำนวณย้อนหลังเนาะ นะคะเพื่อนๆ บางทีโชคดีก็เข้าทั้ง2ตัวเนาะ อย่างพิเศษนะคะพิเศษพี่ใจก็ให้ เด่นที่1กับ5แต่ว่าเขามีตัวเด่นที่1แต่ว่าอันนี้คือตัว คิดอีกสูตรหนึ่งที่มันได้แยกมานะคะเพื่อนๆจะใช้พิจารณญาณดูเนาะ ส่วนปกตินะคะส่วนปกติพี่ใจก็ให้เด่นที่3กับ7เนาะก็จะมีอยู่ในตัวเด่นนะคะเพื่อน ก็จะมีวางรอบปกติกับ VIP ให้เนาะ7ก็จะมีที่ปกติกับพิเศษด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ VIP พี่ใจก็ให้เด่นที่6กับ9นะคะ ส่วน6กับ9นะคะในนี้ไม่มีนะคะแต่มันจะมี คิดอีกสูตรหนึ่งพี่ใจคิดอีกสูตรหนึ่งที่มันได้เด่น6กับ9มานะคะเพื่อนเพื่อนๆก็อาจจะไปจับกับเด่น3ในเด่น3นอยนี้นะคะเพื่อนๆนะคะเอาตัวนี้ไปจับกันได้นะคะ อย่างว่า16 36 76อะไรเงี้ยแล้วก็คือไปกลับไง19 39 79อะไรเงี้ยค่ะ มาแล้วมาอีกได้นะคะฮานอยมาแล้วมาอีกได้นะคะ อาจจะมี2ด้วยนะวันนี้แต่ว่ามัน ตัวเลขมันเยอะพี่ใจก็เลยไม่ลงนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆกับพี่ใจทุกวันทุกวันนะคะอยากให้ FC มีโชคมีลาภทุกวันทุกรอบเลยเนาะถ้าเปลี่ยนไปได้พี่ใจก็อยากจะเจาะให้แบบว่าแม่นๆทุกรอบแล้วก็จะได้ ให้3ตัวตรงๆด้วยซ้ำนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เราก็อยากให้มีค่าขนมค่ากับข้าวเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ